ในตอนที่บักจ่อยยังทำงานเป็นช่างประกอบเฟอร์นิเจอร์อยู่ที่จังหวัดหนึ่งในภาคใต้อยู่นั้น ลูกพี่ของมันได้พาไปหาเช่าบ้านหลังหนึ่งเพื่อใช้เป็นที่พัก ปรากฏว่าได้ไปเจอบ้านหลังหนึ่งเข้า มันเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่เหมาะสำหรับอยู่กันหลายๆคน ซึ่งในขณะนั้นเพื่อนร่วมงานของบักจ่อยก็มีจำนวนอยู่นับสิบ และที่สำคัญสนนราคาค่าเช่านั้นถูกแสนจะถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ลูกพี่ของบักจ่อยจึงตัดสินใจตกลงเช่าโดยไม่ลังเล แต่ก่อนที่บักจ่อยกับพรรคพวกจะเข้าพักในวันแรกนั้น เจ้าของบ้านได้สั่งกำชับอย่างเด็ดขาดว่าห้ามขึ้นไปบนชั้นสองของตัวบ้านอย่างเด็ดขาด ซึ่งทุกคนต่างก็ตกปากรับคำตามนั้นเป็นมั่นเหมาะ โดยที่ไม่มีใครปริปากถามไถ่ถึงเหตุผลกันเลยสักคนเดียว บักจ่อยกับพรรคพวกใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเช่าหลังนั้นอย่างปกติสุขนานนับเดือนโดยไม่มีวี่แววของความผิดปกติใดๆ ที่จะมาสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้ พอเช้ามาก็พากันออกไปทำงาน ตกเย็นก็ยกโขยงกันกลับมาที่พักเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันยกเว้นก็แต่วันอาทิตย์เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นวันหยุด และระหว่างวันหยุดวันหนึ่ง ในขณะที่กลุ่มของบักจ่อยกำลังนั่งๆนอนๆสบายอารมณ์กันอยู่นั้น จู่ๆก็มีใครบางคนพูดขึ้นมาลอยๆว่า นี่พวกมึงไม่อยากรู้กันบ้างหรือไงวะ ว่าทำไมเจ้าของบ้านเขาถึงห้ามไม่ให้ขึ้นไปบนชั้นสองน่ะ แล้วมึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ เขาไม่ให้ขึ้นก็ไม่ต้องขึ้นแค่นั้นจบ บักจ่อยออกความคิดเห็น แต่กูว่ามันแปลกๆนะ มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยวะ เฮ้ย จะมีอะไรก็ช่างมันเถอะน่า อย่าไปสนใจเลยวะ เพื่อนของบักจ่อยอีกคนบอก พอตกตอนเย็นวันนั้น บักจ่อยกับพรรคพวกก็ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านตามประสาหนุ่มโสดทั้งหลาย พวกนั้นนั่งดื่มกินกันจนเริ่มโพล้เพล้ พอดีในตอนนั้นบักจ่อยก็เหลือบไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเจ้าเด็กคนนั้นเดินมากำลังจะผ่านหน้าบ้านอยู่รอมร่อแล้ว แต่จู่ๆมันก็กลับวิ่งหน้าต่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว สร้างความงุนงงสงสัยให้กับบักจ่อยและพรรคพวกขึ้นมาตะหงิดตะหงิด ไอ้เด็กคนนั้นมันวิ่งทำไมวะ หรือว่ามันกลัวอะไร ทุกคนในวงเงียบกันไปครู่หนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วก็มีคนทำให้บรรยากาศกลับคืนมาเป็นดังเดิมจนได้ มันกลัวมึงนั่นแหละ หน้ายังกับมหาโจร <laughs> เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางความเงียบอย่างครื้นเครง พวกนั้นนั่งดวดเหล้ากันเพลินเผลอแป๊บเดียวเวลาก็ปาเข้าไป3 ทุ่มกว่าแล้ว แปลกจังวะ ทำไมไม่เห็นมีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เลยวะ หรือพวกมึงว่าไง บักจ่อยตั้งกระทู้ถามกับกลุ่มเพื่อน เออว่ะ กูก็เอะใจอยู่เหมือนกัน ชาวบ้านแถวนี้หายไปไหนกันหมด นี่ก็ยังไม่ดึกเท่าไหร่เลยนี่หว่า เฮ้ย ช่างเรื่องของชาวบ้านเขาเหอะน่า มา มา มาชนแก้วกันดีกว่า เพื่อนของบักจ่อยคนหนึ่งตัดบทเอาดื้อๆ หลังจากที่กินกันจนได้ที่แล้วทุกคนต่างก็พากันเข้านอน โดยนอนรวมกันอยู่บริเวณที่เป็นโถงของตัวบ้าน แต่พอตกดึกบักจ่อยก็มีอันต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างกะทันหัน เมื่อหูของมันได้ยินเสียงเหมือนมีใครกำลังซักผ้าอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งบางครั้งก็มีเสียงคล้ายๆ การเทน้ำออกจากกะละมังเสียงดังโครมโครมโครม บักจ่อยสะกิดเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆ แล้วกระซิบกระซาบถาม ใครมันอุตริลุกขึ้นไปซักผ้าดึกๆ ดื่นๆ ป่านนี้วะ เพื่อนของบักจ่อยเงี่ยหูฟังอยู่อึดใจก็กระซิบตอบมาว่า จริงด้วย ใครกันวะ นี่เราสองคนลุกไปดูกันหน่อยไหม บักจ่อยเสนอ โอ้ย จะบ้าเหรอ มึงไปคนเดียวเถอะ กูไม่เอาด้วยหรอก เฮ้ย แล้วมึงจะกลัวอะไรเนี่ย ก็ตับผีนะสิ พอเจอคำนี้เข้าบักจ่อยก็ถึงกับอึ้ง จึงเงียบเสียงลง แล้วพยายามข่มตาให้หลับอย่างยากลำบาก ช่วงสายๆ ของวันต่อมาในขณะที่กำลังทำงานกันอยู่นั้น บักจ่อยก็ได้ถามความกับเพื่อนๆ ว่า เฮ้ย พวกมึงอะ เมื่อคืนใครบ้าลุกขึ้นไปซักผ้ากลางดึกวะ แต่เพื่อนทุกคนต่างก็ส่ายหน้าปฏิเสธ กูก็กะว่าจะถามมึงเหมือนกัน เพราะมึงอะนอนอยู่ใกล้ห้องน้ำที่สุด อย่าบอกนะว่าทุกคนได้ยินเหมือนกันหมด ใช่ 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 ทุกคนต่างก็ยอมรับเป็นเสียงเดียวกัน เอ กูว่านี่มันชักจะทะแม่งทะแม่งแล้วว่ะ บักจ่อยว่า แต่การสนทนานั้นก็ต้องมีอันจบลงแต่เพียงเท่านั้น เมื่อทุกคนเห็นหัวหน้ากำลังเดินมาเพื่อตรวจดูงาน ตกกลางดึกคืนนั้น เหตุการณ์คล้ายๆ คืนก่อนก็เกิดขึ้นอีก แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงคนซักผ้า มันกลายเป็นเสียงฝีเท้าคนเดินไปมาอยู่ทั่วบ้านแทน บักจ่อยกับพรรคพวกต่างรับรู้ถึงสิ่งนั้น แต่ก็ไม่มีใครกล้าแม้กระทั่งจะเปิดเปลือกตาขึ้นมาดูด้วยซ้ำ แต่ละคนได้แต่นอนตัวสั่นงันงกหลับตาปี๋ด้วยความกลัวกันอย่างสุดๆ มันช่างเป็นช่วงเวลาอันแสนทรมานและยาวนานเสียเหลือเกินสำหรับทุกคนในขณะนั้น นี่ขนาดว่าอยู่ด้วยกันตั้งหลายคนยังปานนี้ ถ้าเกิดตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เพียงลำพังแล้วล่ะก็คงได้สติแตกไปแล้วแน่ๆ แต่ในที่สุดพระอาทิตย์ก็กลับมาส่องแสงอีกครั้ง สรุปแล้วก็ไม่มีใครได้หลับนอนกันเลยในคืนนั้น นี่กูชักจะทนไม่ไหวแล้วว่ะ แบบนี้มันต้องพิสูจน์ให้รู้เรื่องกันไปเลย เพื่อนของบักจ่อยคนหนึ่งโวยวายออกมาอย่างเหลืออด ทุกคนจึงตกลงใจ พากันขึ้นไปดูบนชั้นสองของบ้านกัน มันมีบันไดที่ฝุ่นจับเกลอะกรังทอดขึ้นไปยังชั้นบน ปลายสุดของบันไดนั้นมีประตูซึ่งปิดขึ้นลงเหมือนกับห้องใต้เพดาน และมีโซ่เส้นเขื่องคล้องกับกุญแจเอาไว้พอหลวมๆ พวกบักจ่อยจึงช่วยกันดันประตูบานนั้นขึ้น ซึ่งก็พอที่จะทำให้มองเห็นบริเวณชั้นบนได้บางส่วน แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามีเชือกเส้นหนึ่งซึ่งผูกติดไว้กับขื่อบ้าน ส่วนปลายอีกด้านที่ห้อยโตงเตงลงมานั้น ไม่ต้องบอกทุกคนก็รู้ได้ในทันทีว่าลักษณะการผูกของเชือกแบบนี้ เขามีไว้ใช้ทำอะไรกัน โอ้ กูนึกแล้วเชียว และด้วยสารพัดความรู้สึกที่ประดังเข้ามาทำให้ทุกคนต่างก็พากันกรูลงมายังชั้นล่างทันที ก่อนที่จะพากันออกไปยังที่ทำงาน แต่ในขณะนั้นก็ได้มีชายชาวบ้านคนหนึ่งเดินสวนทางผ่านมาพอดี บักจ่อยจึงได้ออกปากถามเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ชายคนนั้นจึงได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เอง ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งมาผูกคอตายที่บนชั้นสองของบ้านหลังนี้จริงๆ และเขาก็ยังได้บอกอีกว่า พวกชาวบ้านแถวนี้ไม่มีใครกล้าเดินผ่านหน้าบ้านหลังนี้ตอนค่ำๆมืดๆกันหรอก เท่านั้นเองบักจ่อยกับเพื่อนๆ ก็รีบจ้ำอ้าวไปหาลูกพี่ของพวกมันในทันที หัวหน้า หัวหน้า พวกผมขอย้ายบ้าน ย้ายกันวันนี้เลย อ้าว จะย้ายกันทำไมวะ บ้านก็ออกจะหลังใหญ่ ค่าเช่าก็แสนจะถูกถูก โธ่ หัวหน้า ก็เพราะว่าเห็นแก่ของถูกนะสิหัวหน้า มันถึงได้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแบบเนี้ย แล้วบักจ่อยกับเพื่อนๆ ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับลูกพี่ของพวกมันฟังอย่างละเอียด สรุปแล้ววันนั้นก็เลยไม่เป็นทำการทำงานกัน เพราะมัวแต่ยุ่งอยู่กับการขนของย้ายบ้านหนีผีอย่างฉุกละหุกนั่นเอง บทประพันธ์โดย หมง มองเลซุง ขอบคุณครับ